แล้วผมจะบอกว่า สมมุติว่า ผมเนี่ย ไม่ได้ถ่ายเขาลงหรืออะไรเงี้ย ผมมีเหตุผลนะ คือผมมีเหตุผล ผมมีเหตุผลที่คือ สมมุติว่าผมก็จะมีความเป็นมีความเกรงใจเขาอยู่นะ ถึงผมจะใกล้ชิดเขา ที่สุดนะครับ ผมก็ยังมีความเกรงใจ เพราะว่าเขาก็คือนางเอกลิเกที่ดังมากๆนะ สมมุติ ผมเนี่ย กินข้าวด้วยกันทุกคืน ผมเอะอะถ่าย เอะอะถ่าย ถ่ายคู่ ถ่ายลง ถ่ายคู่ ถ่ายลง มันมี มันมีทั้งคนมองดีและไม่ดี คนที่มองไม่ดีก็จะมองว่าผมก่อกระแสดัง ผมเนี่ย เล่นคู่เขาก็จริง แต่ผมจะลงเขาเนี่ย ก็ต่อเมื่อผมแสดงคู่กัน นั่นคือหน้าที่การงาน หรือว่าวันดีคืนดีไปเที่ยวด้วยกันเต้นลง TikTok อันนั้นคือผมถึงจะลง ผมจะไม่มาลงแบบ ลงไร้สาระ
คนเนี้ยหนูเนี่ย ไม่ต้องไปจับผิดนางนักหนาหรอก นะ ไม่ต้องไปจับผิดนางนักหนา อย่ามารู้ดีไปกว่าตัวนุ่น อย่ามาคิดแทนอย่ามาตัดสิน เอาความคิดตัดกะป่วยๆตัวเองมา ว่า <coughs> ไปว่าทำไม ทุกวันเนี้ยไปดูเหอะว่ามีใครชัดเจนเท่านี้อีกไหมไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าป่วย <laughs> เออเพราะฉะนั้นอย่าป่วย อย่าป่วยแล้วก็พอตัวเองป่วยแล้วตัวเองก็มาพิมพ์ด่าหนุ มันน่ารำคาญเข้าใจไหม